สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ อนันต์ออนทัวร์ผ้าพ่อแม่เอื้อยน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ พามาเบิ่งเอาครับ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวของ สร้างต้อมนะครับเนาะ อ่าบ้านหนองไผ่ครับ ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ กะคันพี่น้องอยากมาเบิ่งมาเล่น หรือต่อจากนี้ไปมักคันอยากมาเบิ่งมาจับมาบายเอากับมาได้เนาะครับเนาะ ก็อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนี่นะครับนี่ เลยมาหน่อยนึงก็เลี้ยวกลับรถก็เลี้ยวขวาเขา อ่ามีป้าย โตโยต้าชัวร์นะครับเนาะเลี้ยวเข้ามานี่อีกจัก สองสามร้อยเมตรก็พอนะครับเนาะ สายมือ เพิ่นเปิดสร้างเพิ่นเปิด ซ่อม รถอยู่นี่นะครับเนาะนี่นะครับอูเพิ่นครับเนาะ นี่ครับ ครับ มื้อนี้เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ทั้งสามโคม เพิ่นสิขายยกครัวเลยครับมื้อนี้ อันนี้ก็แม่ลูกเด้อพี่น้องนี่แม่กับลูกซ้ำกัน อันนี้งัวแสนลูกเด้อครับเด้อ <laughs> มื้อนี้สิเป็นงัวแสนลูกครับมีแต่ต้นอ้วนหูจักคว่ำครับ บ่ผูกจักเทียช่างต้อมว่า ปล่อยเพิ่นผ้าหมู่ หากินหญ้าผ้าลูกน้องหากินน้ำแล้วก็มาเข้าห่มออกกินหญ้านี่ครับนี่ แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อเอาครับต่อจากนี้ไปสามโคมนี่สิราคาสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ไปบอกไปจ้าไปพูดไปคุยกับช่างต้อมให้พี่น้องมากับโทรมาต่อด้วยครับเด้อหรือผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเป็นฝูง สามารถ เอาไปมดทั้งสามโคมนี่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ส่วนราคาเนี่ยก็ต่อรองเอานะครับเนาะ นี่ครับแม่ลูกอู้ อันนี้หูหูครับ อืม เป็นงัวแสนลูกนะช่างต้อมว่า นี่ครับเอาไปพบไปพอช่างต้อมนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มือแขนอันตันใครช่างต้อม
<laughs> วันครับหู หูหลาย
มื้อนี้มีอยู่สามโคมนะครับเนาะ
ครับผมมีสามโคม
สามโคมแขนแขนนี่พี่น้องเนาะแต่ว่านี่มีแต่โคมคักๆนี่มีแต่ลูกงามๆเด้ นี่จังโคมแรกนี่เบอร์แรกโคมแรกเนาะ
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกผู้ ลูกตัวนี้ลูกแรกเพิ่นให้จังได
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกครับ
หัวลูกแรก
ลูกพ่อใดนอขึ้นหนาคักแท้
หัวลูกแรก ลูกพริกแดงครับ
ตัวนี้บ่
แมนลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงติดเครื่องมาเต็มเนาะเป็นเพชรผูเนาะ
ครับ
อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
อายุนี่สิบ่เจ็ดเดือนสิครับ
อายุเจ็ดเดือน
พ่อแม่แม่เพิ่นก็สี่เดือนแล้วไหม
อืม
แม่เพิ่นท้องสี่เดือน
โอ้แม่แม่ก็ท้องแล้ว
ท้องนะครับ
ท้องกับพ่อใดเนาะครับ
ไอ้เอียง กระทิงแดงสิฮะกระทิง
เจ้ากระทิงแดงบ่
เออเจ้ากระทิงแดงครับ
โอ้ใบมี
ใบมีหลอดมีครับใบหลอดมี
ใบทับก็มีใบตัวนี้ก็มี
ใบลูกเธอก็มีครับมีหมด้
โอ พี่น้องบัด เมื่อเบิ่งลักษณะท่าทางเพิ่นนะครับดูแขนจอก็สูงส่ำกันกับลูกเบิ่งมันถ่ายปันมาวะ หางนี่ขาวครับ จากโคนหางลงไปก่อนสิฮอดไฟหางนี่เป็นสีขาวแต่บ่แม่นหางด่างนี่พี่น้อง ขาออก สีขาวด้วยครับเด้อมีปานขาวๆอยู่คอนี่ครับนี่ มีเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เนาะ
หางขาวบ่เป็นหางดอกเลยครับหางขาวสิ
หางขาวนี่ครับมันหางดอก
เบิ่งลูกเพิ่นหรอครับลูกเพิ่น
สูงนี่ พูดนะลูกอะยังคุ้มกินนมแม่เสืออยู่ แม่ก็ยังให้ลูกกินนมเสืออยู่โอ้ลูกตัวหนาหักเต็มแม่ โอ้แต่เสียดายเท่านี้แม่
ให้ลูกให้ลูกให้ลูกเกินแม่ครับ
งามมากแท้ อ้วนหนาหักเนาะ
ให้ลูกเกินแม่
คอขานมแข้งเล็บดีหมดเด้อครับเด้อแม่นี่ พูดนะพี่น้อง คุณคักคุณแน่ มันเป็นว่าน้ำข้นมันตัวนี้
หูครับหู
มันจะคว่ำพักเนาะ
หูแห้ง
บัดนี้คมนี่เขาเปิดไปไลฟ์ได้ครับเนี่ย
ว่าจะเปิด ให้พี่น้องไป จักสามหมื่นหายครับ
สามหมื่นห้าไม่พี่น้องยาง
ครับต่อรองได้
ยางโกยางงามเลยครับบาท
ครับมี ของแถมมี แร่ธาตุด้วยครับ
อืม
คู่ละคู่ละก้อน
คู่ละก้อน
ครับคู่ละก้อน
อืมแถมไปเนาะ
ครับ เป็นงัวเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงเลี้ยงลูกคอก
ได้สด เอาไปเลี้ยงนี่พี่น้องเด้อตัวดินเด้อนี่ไปเลี้ยงไปเลี้ยงเอาลูกทับเอาลูกมันเนาะ
ลูกคอก ลูกคอก
สีออกพื้น
ตัวนานที่นั้นตัวแม่ครับนานแม่นแม่นอยู่หรอก
แดง สีออกดำพื้นแดงนะครับเด้อเพิ่นมีเอกลักษณ์คือหางขาวด้วยครับเด้อบ่แม่นหางดอกดอกเด้ นี่ครับก้อนที่ฮอดฝ้อยหางนี่สีขาว บัดนี้ขาเพิ่นทางหลังก็ขาวเด้ นี่ โอ้งามครับ
นมมีติงด้วยครับนมมีติง
มันมีติ่งติ
นมมีติง
โอ้นี่น้อยเพิ่นยังมีติ่งเสืออยู่
นี่ นี่ครับติง
โอ้เนี่ย
ครับนี่
ถึงลูกกินนมอยู่
โอ้ครับบ่มี
โอ้จังแม่นหูคักหูแน่เนาะ หัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะครับเนี่ย
บ่มีผูกครับบ่ได้ผูกจักเทีย
สวยประเภทสวยงามครับ นี่สวยงามแบบงัวไทยเด้อครับเด้อ แขนจอก็เลยครับ
ลูกกระหู
แขนอันตันลูกก็หู้คัก ก็ซื้อสองได้สามเนาะ
ซื้อสองในสามครับ
แม่นี่เฮารับประกันทองหลอนบ่
รับประกันเลยครับรับประกันเลย
นี่คือรับประกันทองเด้อครับเด้อ
รับประกันทุกอย่างครับรับประกันทุกอย่าง
คุณน่ะ <laughs> โอ้ยพูดได้บายก็ได้ละ
หมายได้เมื่อบ่มีนั่นครับ
อืมจะเป็นหัวจะคว่ำของน้อยหล่าเนาะ
ตีกับบ่เป็นบ่มีตีบ่มีเตะ
เป็นตาสีดายแท้นี่แม่
บ่มีตีบ่มีเตะ
ตาสีดายเป็นตางามลูกโอ้ยงามครับ แม่ลูกครับซื้อสองได้สามครับสามหมื่นห้า
ครับผม
ขันเบิ้งมึกเบิ้งมึด เบิ้งมึดทั้งสามคู่แล้วขันมักนี่ ยกไปเลยก็ได้ เนาะ
มันโตได้เลยครับ
เออ
ข้างหน้าไปก็มีแต่ของดีป่ะนี่ข้างหน้าไป
พูดอ่ะ พูดอ่ะ นี่นะครับเด้อโอ้ยเป็นตาหักครับเป็นตาหักตาหักงามครับ สูงนี่เม็ดกลัวอยู่หรอกเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ลูกสิสูงกว่าได้นี่
<laughs> ลูกแทรกแม่แล้ว
ลูกแซงแม่ได้นี่ เนี่ย
เอาเนี้ย
เนี่ยครับอยู่น้ำกันหมดทั้งสามโคมนี่ครับเนี่ย มาเบิ่งโคมที่สองเนาะสังตอมเนาะ
ใบใบ
โคมที่สองบัดนี้งามเลยครับบัดเนี่ยประ
นี่ใบเพิ่นก็มีครับใบเพิ่นก็มีนี่
ประเภทพี่น้องมักสีแดงเด้อครับเด้อบัดนี้โคมที่สองนี่บาดเนี่ย มาเบิ่งครับ เอา ย่างออกมาแดดเบิ่งบัดเนี่ย โอ้ โคมที่สองลูกแม่นบ่
แม่นครับลูกแม่
นี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
ไล่โคมเขาอยู่เนี่ย
ลูกแม่ แม่นครับลูกแม่
นี่ครับโอ้ลูกงามตัวนี้แม่ ลูกพ่อได้คือคักแต่นี่
เจหกแปดครับ
ปาดโถพี่น้อง เค เอฟ หกแปดพะนะ นี่นี่นี่ครับลูกอะ พูดอะบรรทายเพิ่นไหม พูดอะ <laughs> ไล่โคมเขา ไปหาแม่เบ้างนะ
มาเร็วมาเร็ว เป็นไรหยอกเขา
นี่นี่นี่ครับนี่คือลูกโคมที่สองปุ่นแม่เพิ่นนะลูกแรกคือลูกใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
โอ้งามครับนี่หนังหนาบันทายใหญ่ ข้อออกเป็นมัดเป็นนั่นได้ไหม
เออ
ให้มาหาลูกพี่แล้วครับพี่นี่นี่
ไปเหยียบ เออเพิ่นจะไปหาลูกเพิ่นแหละเพิ่น
เออนี่นี่ครับแม่ลูกด้วยครับเนี่ย
เพิ่นเตือนเพิ่นเตือนอันนี้ เพิ่นเตือนอันนี้นี่
ใส่
นี่เพิ่นเตือนใบ
เออว่างไว้แน่ว่างไว้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเตือนใบ
ตื่นไป
ไม่เคยถือใบเคีย
เออที่นี่ก็ยังมันคุ้นคักทะบุเฮ้นี่ โอ้ยตาหักใจอีหละ หักคัก นี่ครับไปไม่ <laughs> มันมาอยู่น้ำกันหมดเลย พี่น้อง อยู่น้ำกันหมดออดหลอดเลยครับเนี่ย พี่น้องเอาไปหมดหลดเด้อครับเด้อนี่
มาฝูงเดียว
ฝูงเดียว ลูกเคหกแปดดิ
แม่นครับดูเจ
ใบเบอร์มีเนาะ
ใบเบลมีครับ
เอา มีใบเกิดได้ครับเด้อจักเดือนครับ
รถสามเดือนกว่านี่บ่ครับ
ทำเดือนกลัวแม่ยังยังว่างอยู่เนาะ
ยังท้องว่างครับแม่ท้องว่าง
เป็นงัวทองแรกบ่ครับเป็นงัวลูกแรกดิ
งวท้องแรกครับงวท้องแรกเลย
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อเครื่องดำเด้อครับแม่เพิ่นเครื่องดำ
แต่ว่ามีนมจริงนะครับ
ตัวนี้ก็ติ้งคือกันเนาะ
จริงคือกันครับ
โอ้คันลูกงามๆนมอยากติ้งครับบาทเนี่ย
จริง
บาทนี้สูงหลายไหมครับแม่เพิ่น
นาสี่ร้อยสามสิบห้าบวกนี่แหละครับ
อยู่วางนี่เนาะ
ครับ
มีร้อยสามสิบห้าบวกครับ ครับแม่ลูกเครื่องดำๆนี่ครับลูก เค เอฟ หกแปด ใบเบอร์หลอดไม่ด้วยครับเด้อตัวนี้งวลูกแรกเพิ่นนะครับนี่
ครับ
โอ้คักๆลูกตัวนี้เนาะ นี่เห็นบ่
แม่นครับนี่แหละแดงๆนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับลูกอ่ะ
โค่นหางไงนี่แหละ
อันนี้ก็มาหยอกมู ปูนครับแม่ยางเพิ่นครับ โอ้เบิ่งเบิ่งลูกสาวเพิ่นคักๆโดดได้อพี่น้องเด้อ มีสามโคมหนึ่งดอกมื้อนี้เบิ่งกันด้นโดนโหลด นี่นี่
นะครับกินยาเบิ่งจะเพิ่นกินยาด้วยครับนั่น
นี่ นี่ โอ้บันทายไหม แหม
<laughs> หูครับเลี้ยงหูหู
บ่ติงเลยครับหูคักหูแน่
หัว
พูดอ่ะ งูหน่อยห้าวหาววันพนวันพนจะดีบ่ <laughs> งูหน่อยหาววันนี้ นี่พี่น้อง โอ้ยหุ่นคักแท้
หูครับหู หูครับหูหมด
คมนี่เปิดไว้หลายมันได้ครับเนี่ย
เปิดไว้บางห้าสิบนะครับต่อได้
ห้าสิบเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง ห้าสิบเด้อครับเด้อ หามื้อนี่บ่แม่นเอาเด้ ต่อได้นี่ครับเนี่ยลูกอนาคตยางงามครับแม่ตัวนี้ก็เป็นเป็นแม่งัวที่ให้ลูกดี
ต่อได้ครับ
งัวน้อยสิอยู่น้ำกันที่ตลอดเด้อพี่น้อง ที่ทายเป็นโคมบ่ได้เพอเพิ่นอยู่น้ำกันเนาะ
เฟียอย่างเดียวครับเฟียกัน
นี่ครับเพี้ยกันแบบนี้นะครับงามบ่พี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อนี่ นี่ครับนี่ทักมาเลยครับหาสร้างต้อมครับนี่เอาไปหมดเลยก็ได้เนาะสร้างต้อมเนาะ
ครับไม่เหมือนเลยก็ได้ครับ
ราคาคุยกันหลังไม่
ครับผมคุยกันหลังไมค์ครับ
แต่ก็ต่อได้เอาไปหมดราคาถือกว่านี้เห็นบ่
ต่อได้ ครับผม
นี่ พูดอ่ะพูดอ่ะนี่ครับแม่ลูกเด้อครับนี่ เปิดไว้หาหมื่นเพียงนะครับแม่เพิ่นนะ สุดยอดเนาะตัวนี้เนาะลูกเนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยครับพี่น้องเบิ่งบรรทายเพิ่น เพิ่นบรรทายเพิ่นเครื่องดำปื้อปื้อ อืมงามงามครับมื้อนี้โอ้มาพองัวงามครับมื้อนี้อ้วนดีซ้ำ
โอ้ มีตัวจ้อยครับมีตัวมัน
ใครอองลองแองแรงดีดี มูมีตัวช่อยเลยมื้อนี้เนาะ โอ้เขาทาเขาทาครับราคากับพอฟังครับ ต่อได้ไหมพี่น้องไหม นี่ครับขันมักจากได้ก็ทักมาเบอร์ผมขึ้นไปให้ได้อพี่น้องเด้อนี่ หรืออย่างก็เบิ่งตัวจริงกะตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนี่นะครับ นี่เลยครับพวกแม่ลูกแม่เพิ่น แม่นี่คือว่าให้ลูกเก่งเนาะ
ครับผมลูกดี
นี่เอา บ้านนี้ไปเบิ่งโคมสุดท้ายเนาะ ใส่เลยลูกลูกก็อยู่นี่เด้อ
นี่แหละลูกลูกนี่
ลูกก็อยู่น้ำกันนี่ครับบ้านนี้
ลูกว่าไปใส่
มันจะอยู่จังไหนก็สิไปหาแม่เนาะลูกไปเนาะ
เดี๋ยวผมตกไปแล้ว
เดี๋ยว พี่น้องนี่นี่ลูกโคมสุดท้ายครับนี่ นี่
มาเดี๋ยว
โอ้งามครับนั่นลูกอีดำนะครับตัวใหญ่กว่าหมูตัวผู้
อีนี่อยากย่านอีนั่นเนี่ยวันนี้อีนี่อยากย่านอีนั่น
ตัวนั้นยันอีดำเตี๋ย
ย่านอีดำมันย่านอีดำ
โอ้ ไปไปนี่ไป
เออมาแล้วมาแล้ว
เอามาเบิ่งโคมสุดท้ายครับ โคมนี่แม่ลูกตัวนี้ลูกบ้านๆบ่
ครับลูกบ้านครับ
ลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวสองเอ้ยลูกตัวแรกครับลูกแรก
ลูกตัวแรกคือกันเนาะ
แรกคือกันครับ
ราคาเปิดไว้ซ้ำใดครับโคมนี่
คมนี่เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นเพียง
ครับ
โอ้เป็นตาเอาครับพี่น้องไปเนี่ย สามหมื่น
นี่ร้อย สามหานี่แล้วครับ
เพียง ลูกแม่ซ้ำไหมเห็นไหมโค่นหางบ่ธรรมดาครับแม่นี่ก็ส่งลูกบ่ธรรมดากันเด้เนาะ
ครับ
พูดอะ
ลูกพ่อบ้าน
แม่นี่สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
สามสิบร้อยสามสิบห้านะครับบวก
อยู่วางร้อยสามสิบห้าเนาะนมนี่ดีเด้เนาะ
นมโอเคครับ
นมปลายแหลมดี
ครับบ่มีนมติง
เฉพาะมันให้ลูกงามเนาะ
บ่มีนมติง
สีออกมุมๆนี่เด้อครับแม่นี่เด้อครับเด้อ กับลูกหันสามหมื่นเปิดไปเนาะ
ครับเปิดไปสามหมื่น
นี่ครับ ราคาห้องราคาเปิดพี่น้องอยากได้ต่อไปเอออยากได้ก็ต่อเอาเด้อครับเด้อนี่ ลูกอยู่ร่วมกันมาถึงสามโต งามบ่พี่น้อง ผู้ใดหางัวฝูงเนาะ เอาไปเลี้ยงเป็นฝูงครับเนี่ย
โอ้ ครับ
มาไล่เบิ่งราคาเราก็สิแสนน้อยๆนี่ตัวนี้แม่นเนาะ
ครับผม
ห้าสิบสามสิบผ่านบ่
ครับ
ตัวนี้สามสิบเนาะ
ครับสามสิบ
แปดสิบแล้วตัวนั้นเท่าไหร่ก่อน
ตัวนั้นห้าสิบ
ตัวดตัวดำไหม
ตัวดำสามห้า
สามหานั่น แปดสิบกับสามสิบห้ารู้ใช่พี่น้อง
ตัวตัวดำ ซื้อสองในสามครับ
ตัวดำนั่นซื้อสองในสาม
มีใบมีหลอดให้
สามหมื่นห้าคู่แรกเลยครับสามหมื่นห้าลูกผูน่ะสามสิบห้า ตัวลูกแม่ลูกไก่เคเอฟหกแปดนี่ ห้าหมื่นเนาะ
ครับผม
ห้องไว้เด้อครับเด้อ ตัวนี้ก็สามสิบ
ครับผม
รวมแปดเก้าสิบโอ้ยแสนหนึ่ง แสนหนึ่งหมื่น
ครับ
ห้าพัน
ครับ
นี่ครับราคารวมรวมนี่ ราคารวมหมดครับเอาเอาหมดนี่ต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองไหนครับ
เอาบาทนี่พี่น้อง
มีของแถมให้ครับ
มีโคแถมให้ โอ้เป็นตาหักครับเป็นตาหักเป็นตาหัก
มันเป็นงัวพ่อค้าครับงัวเลี้ยง
งัวนี่เลี้ยงไว้มาสองปีแล้วติ
งัวเลี้ยงไว้แต่เป็นสาวจนได้ลูกไงนี่นะครับ
ตา ตัวนั้นเอาว่าแต่แต่เป็นสาวบ่
สองปีแล้ว แม่นครับเป็นสาวนาง
เอามาแต่เป็นสาวมัดครับอยู่นี่ มาทับอยู่นี่ ออกอยู่นี่มัดบ่
แม่นครับ มีแม่มีแม่นี่ซื้อมาแม่ลูก
อ๋อมีมีแม่เดียวนี่
แม่นครับ
มีแม่สุดท้ายครบสุดท้ายเนาะซื้อเป็นแม่ลูกมา
มีแม่ลูก ครับ ครับซื้อเป็นแม่ลูกมา
แต่ว่าตรงนั้นซื้อว่าสาวมาหมดครับ
งัวสาวมาเหมือนเลยครับ
ซื้อมาเลี้ยงผู้ใดว่า เพิ่นสิให้ลูกคักปานนี้เนาะ
ครับผม
บ่นึกบ่ฝันได้ว่าเพิ่นสิให้ลูกคักปานนี้ เนี่ยครับเนี่ย
ไอตัวบักพูนั้นก็ขันแม่นเป็นตัวแม่ก็เป็นลูกพริกแดงขันที่คักโพดแล้ว
เค เอฟ หกแปดได้ครับตัวนี้
<laughs> ตื่น
อะไรมันยางก่อน
โอ้ยมันยัง
นี่ลูกอีดำครับนี่ลูกอีดำ
ยัง
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู ตัวนี้พ่อใดก่อนเหรอ
พริกไอพริกแดงครับ
พริกแดงในท้อง
ในท้องไอเอียงเกาะ
สี่สองในสามเนาะ
ครับไอ
มีใบมีใบลืม
มีใบมีหลอดครับมีใบมีหลอดให้เลย
เจ้ากระทิ่งแดงเจ้ากระทิ่งแดง
เจ้ากระทิงแดงเจ้ากระทิงแดงครับเออ
อ่าอ่ะ ครับบัดนี้สรุปแล้วก็คือให้ลูกงามมัดสุโต ราคาเป็นตาซื้อมัดสุโต
<laughs>
หรือว่าราคานี่ถือว่าโก้คักเด้เนาะ นี่แม่ลูกโตอันนี้แม่ แม่กับลูกเมื่อคักเท่านี่แม่ ลูกแม่ป้าดพี่น้องลูกคักลูกแน่อีหลี ส่วนได้เจ็ดแปดเดือนนี่ป้าโถ มันคุ้มค่าตัวนี่
ห้ามเลี้ยงแดงไม่ต้องห่วงครับแดงจนว่านั่น
เออ
แดงแสบตา
งามคักเนาะเอา
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดครับทางตอนมีหยังฝากพี่ฝากน้องให้อีกบ่
ไอ้ติดตามในเด้อครับผม ติดตามหุ่นนั้นหนนทั่วในเด้อครับ
อืม
กดไลค์กดซับสไครต์สไครต์ให้เพื่อนในเด้อครับผม
ครับ ครับ มักจากได้กับมาโทรมาสั่งตอมเนาะ
ครับ มีอย่างกาโทรมาครับ
อืมอยาก
คุยกันได้ครับพี่น้องกันทุกคนครับผม
ครับแมนแมนเว้ากันโทรคุยกันละดีแล้วที่สุด
ครับ ครับผม
ราคาสำใดให้
มาเบิ่งตัวจริงได้ครับผม
เออให้ได้สำใดขายได้สำใดส่งได้สำใดเนาะ
ครับผม
อ่า
ครับผมครับ
ครับ ก็พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมมันนันทั่วสังตอมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ